เป้าลูกป้าลูกเนี่ยก็แบบ ตัวเองแบบ หมดแฮงเหมือนกันเนี่ยลูกเขาเนาะสั่งเนี่ยจะเนี่ยกับจ้างอะเราอยากจะช่วยลูกเนี่ย ยอดถามเราว่านั่งยังนั่ง คุณเป็นแม่คุณทำได้ ถ้าคุณไม่ชอบอะไรเดี๋ยวคุณต้องชอบของคุณ อันนี้มันยังตั้งสติได้ยัง ยังช่วยลูกได้ของ
น่าจะได้ยินอยู่ มาดีเจ้า
อันนี้เปลือกที่มันเกร็งไง มันมันเกร็งมันจะเนี่ยเหมือนก็จะจิกเออกดจิกเนื้อตัวเองนะต้องเอาผ้า ต้องเอาผ้าให้จับไว้
ต้องคอยรับที่คำสั่งตลอด จิกตรงแผล แน่เพราะว่าเกร็งเขา
ให้อาหารทางทางทางหน้าช่องท้องนะครับ
เจ้าเจ้า
ครับสวัสดีครับคุณแม่ ขอสอบถามเรื่องอาการของน้องมายหนะครับขณะนี้อาการเป็นอย่างไรบ้างครับ
ช่วงนี้น้องมายก็ วันอย่างวันนี้มีไข้อะค่ะมีไข้แล้วก็ เอ่อ จะมีอาการทั่วไปคือ การติดเชื้อในปอดค่ะปอดอักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณว่าปอดอักเสบติดเชื้อในปอดต้องให้ยาเกี่ยวกับยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าน้องก็จมอยู่ในน้ำนานเกินไปค่ะ แล้วก็การรับรู้ก็ยังยังไม่มีการตอบสนอง เท่าที่ควรค่ะ
และเท่าที่ทราบจะหลังจากการพูดคุยเมื่อวันก่อนแล้วมีประเด็นอะไรคืบหน้าไหมครับ
ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าที่ชัดเจนนะคะยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนที่เขายื่นข้อเสนอมาคือการที่จะตั้งกองทุนเพื่อเพื่อช่วยเหลือน้องแต่ซึ่ง ซึ่งมันเป็นโครงการที่ยัง ไม่มีจุดหมายปลายทางที่แน่นอน <laughs> ค่ะคุณแม่ก็คิดว่าคงจะจะ ไม่ ไม่รับข้อเสนอเรื่องกองทุนจัดตั้งกองทุนนะคะเพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าการจัดตั้งกองทุนของเขาเนี่ย มันจะมีบทสรุปว่ายังไงบ้าง เพราะว่า เรายังไม่รู้เลยว่า <laughs> กองทุนของเขาเนี่ยในในในแต่แต่ละเดือนเนี่ยเขาจะช่วยเหลือเราได้มากน้อยแค่ไหนจะมีผู้ร่วม เอ่อมา มาบริจาคหรือว่าสมทบกองทุนได้เท่าไหร่
ครับแล้วยอดยอดยอดค่าใช้จ่ายต่อเดือนของน้องมายนี่ประมาณเท่าไหร่ครับผม
อะไรเป็นค่ะ ประมาณหกหมื่นนะคะค่าใช้จ่ายที่แบบเป็นส่วนเกินที่แม่จะต้องต้องต้องชำระเองนะคะประมาณหกหมื่นไม่เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลที่ใช้ใช้ใบส่งตัวของต้นสังกัดที่ทำงานแม่
และในกรณีที่คุณแม่ไม่ยอมรับในเรื่องของกองทุนที่ทาง ด้านโน้นเสนอมานะครับคุณแม่คิดว่าจะดำเนินการยังไงต่อไปครับ
ดำเนินการทาง ทางโน้นน่ะเหรอคะ คุณแม่ก็คิดว่าคงจะใช้กระบวนการของความยุติธรรม เพื่อเรียกร้องให้น้อง เรียกความยุติธรรมให้น้องค่ะ ให้ให้เท่าที่จะทำได้
คุณแม่มีอะไรอยากจะพูดฝากไปถึง บรรดาเพื่อนๆญาติๆพี่ๆน้องๆของน้องมายและบุคคลที่กำลังติดตามข่าวเรื่องนี้อยู่บ้างไหมครับ
ก็ ก็อยากให้ ให้ สงสารน้องค่ะยังไงก็ <laughs> พูดบอก อืม พูด